สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับจิงโจ้พารวยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Horus Eye นะ เป็นของค่ายโจ๊กเกอร์ก็วันนี้ทุนนะครับมาอยู่ที่ 5,000 บาท ก็คือจะมาซื้อ spin ในราคาประหยัดของเกม Horus Eye นะ ก็เพื่อนๆถ้าใครอยากเล่นตามเดี๋ยวจิงโจ้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นเว็บของ G2G88Gold นะ ส่วนวันนี้จะแตกหรือไม่แตกเดี๋ยวไปดูกันไปโลด โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ Horus Eye คือเกมมันจะเหมือนสล็อตทั่วๆไปนะ เหมือนเกมทั่วๆไปนะครับ แต่แค่ตัว free game มันเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ดวงตาเป็นพระอาทิตย์อ่ะ คือถ้ามันมา มันจะเปลี่ยนตัวอักษร สมมุติว่าเป็นตัวมีตัว K อยู่ในหน้ากระดานของเรา มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนทั้งแถบให้เป็นตัวนี้ อะไรแบบนี้ครับ บางทีมันก็อาจจะเต็มหน้ากระดาษเลย โอเค เดี๋ยวเราลองซื้อสปินกัน ซื้อได้เท่าไหร่เอ่ย 5,000 คือสปินมันไม่ได้แพงนะ 90 ได้ 4,700 จิงโจ้ว่าซื้อ 4,700 ไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้ามันได้ก็ได้ แต่ถ้าเสียก็เสีย คือเสี่ยงดีแต่คุ้มค่ากว่า งั้นจิงโจ้จัด 4,700 แล้วกัน เบ็ด 90 let's go อธิบายอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวรอดูนะ ถ้าลุ้นให้พระอาทิตย์มาอย่างเดียวเลย ถ้าพระอาทิตย์มาก็เรียกว่าไงอะมีสิทธิ์เฮอยู่ เข้าไหมพระอาทิตย์ยังไม่ออกเลยนะครับ ผ่านไป5ครั้งแล้ว โอ้พระอาทิตย์ออกหน่อยพระอาทิตย์มาแล้วครับ เปลี่ยนเป็นตัวอะไร เลข10พัดสี่หน้า แต่จะได้สักเท่าไหร่ แต่มันไม่ได้อ่ะ มันลายผิดอ่ะ เสียดายเลยอ่ะ พระอาทิตย์มาอีกแล้ว ตัวอะไร ตัวเจ อุ้ย ดวงทางหน้า เรียบร้อย เมกะวินครับ 9,000 บาท ทีเดียวรู้เรื่อง ได้กำไรมา 4,000 โอ้ จิงโจ้อึ้งเลยนะจิงโจ้เงียบ ขออภัยด้วย ได้กำไรมา 4,000 คุ้มจัด จิงโจ้บอกแล้วรอบเดียวรู้เรื่องเลย คือจะกดปั่นเองก็ได้นะแต่จิงโจ้แนะนำว่าซื้อสปินคุ้มกว่า เราจะต่ออีกสักรอบดีไหม ซื้อ 5,000 แล้วกันเนาะเพราะว่าเบ็ด200เราซื้อไม่ได้ เบ็ด100 5,300 จิงโจ้ขอลองดูอีกทีกัน ไป คือจริงๆถอนได้เลยนะเนี่ยทุน 5,000 แล้วได้มา 4,000 คุ้มมาก ซื้อสปินทีเดียว เกิดอะ เกิดเลยซื้อสปินทีเดียว มาแล้วพระอาทิตย์ ตัว J โอเค4แถว ลายนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ บูมมาแล้วเมกะวิน 4,000 บาท ถือไม่น่าเกลียด เพราะเราซื้อไป 5,000 เหลืออีก 1,000 จะเท่าทุนการซื้อนี้นะครับ พระอาทิตย์มาหน่อยเหลือ3ครั้งเอง โอ้พระอาทิตย์ไม่มาเลย โอ้พระอาทิตย์ โอ้พระอาทิตย์ไม่เข้าแล้วนะ ก็ขาดทุนไป 1,000 แต่ยังไงก็ได้กำไรอยู่ดีนะ โอเคนั้นจิงโจ้พอดีกว่าถอนดีกว่านะฮะ อย่างน้อยเราก็ไม่ขาดทุนที่เราซื้อไปเนาะ 3,200 ก็ไม่แย่นะกำไร แต่ตอนแรกกำไร 4,000 ทำไมไม่ถอนมันเนี่ย โอเคครับก็สรุปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจิงโจ้ขอตัวไปถอนก่อน เราได้กำไรมาขนาดนี้ก็ดีแล้วครับผม เราไม่เสี่ยงกดแล้ว เห็นไหมว่าซื้อสปินยังไงก็คุ้มนะจิงโจ้ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็แตกขนาดนี้แล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นก็เดี๋ยว จิงโจ้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเป็นเว็บของ G2G88Gold นะเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวจิงโจ้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ลองไปเล่นกันดูได้เล่นแบบจิงโจ้เนี่ยยังไงก็คุ้มนะ ถ้ามันพังก็คือพังแต่ถ้าได้ก็คือบวกขนาดนี้เลยนะ โอเคจิงโจ้ไปก่อนนะครับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า